ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นี่คือคำทำนายของคุณอยู่ฟังเดี๋ยวนี้เออก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะสับสนกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่เป็นความไม่สบายใจอะไรที่เป็นความ เอ่อกังวลใจของคุณคุณจะหลุดพ้นไง นะดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณจะออกจากความทุกข์แล้วหลังจากนี้ไปคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อะไรที่ไม่สบายใจ ให้รู้ไว้มันจะจบแล้วนะเออขอขยายเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ ต้องบอกเลยชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นจุดที่ปังขึ้นจุดที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นหากช่วงเวลาที่ผ่านมาเหนื่อยล้ามีความทุกข์กาย ไม่สบายใจอะไรบางอย่างต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้หลังจากคุณเจอคลิปนี้ชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่แล้วหากคุณไม่ค่อยโอเคกับอะไรต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นใหม่ในเร็วๆวันนี้แน่นอนนะคะส่วนถ้าเกิดดีอยู่แล้วต้องบอกว่าดีขึ้นอีกเออนะดีขึ้นอีกถ้าไม่ดีเดี๋ยวดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเองมีพลังงานบวกๆให้ตัวเองเข้าไว้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกชีวิตกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่สดใสสวยงามนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยชีวิตดีชีวิตปังโอ้โหต้องบอกเลยคนที่เจอคลิปนี้โชคดีโคตรโชคดีนะเพราะว่าพลังงานของคุณดีเหลือเกินอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นความทุกข์จบสิ้นนะถ้ามีนี่ก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้เออมีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาอุปสรรคออกไปจากชีวิตอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปชีวิตกำลังจะเจอสิ่งที่สดใสสวยงาม ความสุขความสำเร็จอะไรที่คุณมุ่งหวังอะไรที่เป็นเป้าหมายในชีวิตอะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณต้องการมีโอกาสว่าคุณจะได้มันเร็วๆนี้เออนะชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่บอกตัวเองไว้หากวันนี้เจออะไรไม่เป็นไปดังใจอย่าไปสนใจบอกตัวเองไว้สิ่งดีๆรออยู่ ความสำเร็จรออยู่ความสมหวังรออยู่สิ่งที่คุณตั้งใจไว้คาดหวังไว้รออยู่ข้างหน้าเออการงานที่มั่นคงรออยู่ตำแหน่งใหญ่รออยู่นะธุรกิจหมื่นล้านแสนล้านรออยู่เออ เงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้านกำลังเดินทางมาเออนะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยคนดีๆกำลังจะเข้ามา ความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นบอกตัวเองไว้เพราะนี่คือพลังงานของคุณและแน่นอนว่าคุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยเพราะคุณควรค่าที่จะได้รับสิ่งดีๆยินดี